นำท่านผู้ชมกลับมาที่กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ครับเพื่อชมคู่มวยชิงชนะเลิศมวยรอบมาราธอนเงินล้านระหว่างเฉลิมเดชอินฟินิตี้จากชุมพรกับสราวุธลูกบรรใหญ่จากจังหวัดตรังครับ
วันนี้ก็เราก็ได้แชมป์โลก มาอยู่ในบ้านเราแล้วนะครับจากจังหวัดตรังเด็ก รัชดาก็คืออรดงกระทิงแดงยิม สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนพระโขนงพิทยาลัยโดยอาจารย์บุญชอบคณิตารงค์ที่ปรึกษาเชิญพบปะสังสรรค์ในโอกาสครบรอบ 50 ปีของโรงเรียนพระโขนงพิทยาลัยในวันเสาร์ที่ 15 ธันวาคมที่ไบเทคบางนา งานจะเริ่ม 18 นาฬิกาเป็นต้นไปแล้วก็อีกงานหนึ่งพิมลสัตบุตรประธานจัดงานขอเชิญพบปะสังสรรค์ศิษย์เก่าโรงเรียนบางปะกงบวรวิทยายนฉลองครบรอบ 110 ปีโดยมีรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการศาสตราจารย์ดร.วิจิตรศรีสะอ้านเป็นประธานเปิดงานเสาร์ที่ 1 ธันวาคมเวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
โอ้โห เกือบไปแล้วครับ เจอหมัดขวาเมื่อสักครู่นี้ โชคดีนะครับไม่โดนนับ ถ้าโดนนับนี่เกือบถึงเลิกครับ เฉลิมเดชกับสราวุธครับใครคือ แชมป์มวยรอบมาราธอนเงินล้านศึกไก่ย่าง5ดาววันนี้ครับ
ชนะเลิศรับไป 300,000 รองชนะเลิศรับไป 200,000 แม่เป็นคู่มวยที่ นอกสายตาเลยตัวเก่งๆนี่ไปหมด จอมทองอย่างนี้ แล้วก็โล่เงินก็ไปด้วย มาถึงเฉลิมเดชกับสราวุธ
มวยทางเดียวกัน ซ้ายต่อซ้ายซ้ายด้วยกันครับ ต่อยซ้ายแรงมากครับ
กรรมการผู้ห้าม ธีระนาวังวราเตะซ้ายไปทีหนึ่งโอ้ขวาหมัดนี้
โดนนับไม่นับครับ
ไม่นะ โอ้โหโชคช่วยโชคช่วยนะครับขวาของสราวุธ
ก็ลุกเร็วนะครับ ทำให้ไม่โดนนับ จับตาดูครับ คิดว่า แผนการชกของผู้ชิงชนะเลิศนั้นจะต้องออกมาเหมือนกันครับคือทำเวลาให้สั้นที่สุดไม่ต้องการความยืดเยื้อถ้าหากว่ายืดเยื้อจะเป็นการชก9ยก ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อสภาพร่างกาย
โดนไปแล้วทางเฉลิมเดชสราวุธนี่ <laughs> เป็นมวยที่พอเข้ามวยรอบนี่ใครๆก็มองว่าไม้ประดับแต่ว่าเข้าชิงเลยวันนี้ และยังชกได้แจ๋วด้วยยกแรกนี่ยกนี้ต่อยเอาเฉลิมเดชนี่ลงไปแล้วนะครับแต่ว่าโชคช่วยยังไม่โดนกรรมการนับ
สิ่งที่ต้องระวังก็คือหมัดนั่นแหละครับ ทั้งคู่ ป้องกันต้องบล็อกให้ดีครับ ในเอาเกือบไปครับแม่เกือบดิ่งเวหา
สรวุฒิออก หมดยก
ยาแก้ไอตราอาปาเช่เป็นยาแผนโบราณจากสมุนไพร ยาแก้ไอตราอาปาเช่ช่วยขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ ยาแก้ไอตราอาปาเช่
อ๋อ ซาร่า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 
อ่ะ นี่ ซาร่า
ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ตัวยาพาราเซตามอลจากมาลินกรอดเคมีคอลสหรัฐอเมริกาบรรเทาปวดลดไข้ซาร่าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทรงทศพิธราชธรรมนำสุขสันต์ทรงเป็นเลิศราชันบรรเจิดสมัย ทรงพระคุณอดุลค่าพระพ่อไทย ขอเทิดไทยเหนือเกล้าเนานิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าพลตรีธีระไกรพานนท์เจ้ากรมสวัสดิการทหารบกและนายสนามมวยเวทีลุมพินี
กลับมาเพื่อจะชมคู่ชิงชนะเลิศนี่คือภาพช้านะครับดูครับ โดนยังไงครับนี่ครับ ฮุกขวาครับ โชคดีครับ ไม่โดนกรรมการนับแม่นักมวยน่าจะพอใจครับ นี่ครับแชมป์คนล่าสุดครับให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวทั้งไทยและเทศครับ นี่มีการถ่ายทอดสดไปญี่ปุ่นด้วยครับ ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักครับบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดรถโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ ห้างหุ้นส่วนจำกัดยาแก้อาปาเช่บริษัทยาดองเหล้าตรา9เหรียญบริษัทยาหอมตราเด็กในพานทอง บริษัทสมเกาหลีตังกุจับตราแปลงสีฟันคู่บริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัดยาดมตราโปยเซียนพิมพ์เสนน้ำตราโปยเซียน บริษัทลีน่าประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตจำหน่ายสีลีน่าสีคิงครอป คอปรา คลีนชิล และ บริษัทเกียรติทวีค้าไม้จำกัดคุณอดิศักดิ์ขันแข็ง
มาต่อกันบนเวทีของคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบมาราธอนไก่ย่าง5ดาวเงินล้าน ยกแรกนี่โดนไปแล้วถึงจะไม่โดนนับไม่ต้องเสียแต้มไปแล้วเฉลิมเดชอินฟินิตี้ น้ำเงินสราวุธลูกบ้านใหญ่ วันนี้ก็โตโยต้าเคมอเตอร์ มอบทองให้กับโอเลดงไปเลย10 บาทโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ เฉลิมเดช ตะลุมบอลและยกนี้โอ้โหสราวุธ วันนี้ชกไม่ต้องกดดันเลย ตามภาษาศัพท์มวยที่เขาบอกว่าเป็นรองว่างั้นเถอะเอาพลิกเอาเฉลิมเดชลงไปอีก แม่ได้พักด้วยนะครับสราวุธ เฉลิมเดช ชวนทะเลาะแต่ว่ายังทะเลาะไม่ได้ ปล้ำโดนทุ่มล้มไปอีกเฉลิมเดช
นี่เป็นยกที่8ของทั้งคู่นะครับ
การธีระนาวังวรา
สำหรับการต่อยมวยรอบมาราธอนเงินล้าน
แม่เฉลิมเดชนี่เข้ายากสราวุธเตะก่อน อ้าว เฉลิมเดชชนอีก ก่อนเข้ามานี่โดนก่อนทุกทีเลยสราวุธ ออกข้างทีหนึ่งแล้วเตะ นี่ เตะแล้วพับข้อไว้เลยสราวุธเฉลิมเดชโหมแล้วโหมตีเลยทีเดียวแรงเชียร์เยอะ
ที่น่าสนใจนะครับนี่พูดถึงอนาคต แชมป์สากลอาชีพก็อยู่ที่ตรังนะครับโอเลดงกระทิงแดงยิมนั้นเป็นชาวตรังถ้าหากว่าสราวุธได้เป็นแชมป์มวยรอบมาราธอน จะเป็นตรังอีกคนหนึ่งนะครับ โอ้โหโดนยัน เฉลิมเดชเดินไล่แล้วนะครับ โอ้โหกดมาแทงครับ กดมาเสียบ
เดินชนตลอดอ้าว หันมาช่วงหมัดแล้วเฉลิมเดชสราวุธ ชกแบบ ไม่เครียดไม่กดดันแล้วก็ยกแรกได้ไว้ยกนี้ยังโต้ได้อีกมีหมัดคอยทิ่มไว้อีก อ้าวสราวุธล้มไปบ้าง เฉลิมเดชเดินอัดอีก แม่เฉลิมเดชเหนื่อยเลยเพราะสราวุธอาวุธยาวดี
จากที่มองรอบแรกก็ดูไม่เท่าไหร่นะครับสราวุธ
พอมารอบชิงเป็นไงอีกเรื่องหนึ่งเลย หมดยก
หมดยก
โรคกระเพาะอาหารใช้แอนตาซิน แอนตาซิน เป็นยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร ปวดท้อง ท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซิน แอนตาซิน มีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำ แอนตาซิน
ซุปเปอร์กาแฟ ฟรี 3 ซองทุกถุง ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคมศกนี้ หรือจนกว่าสินค้าจะหมด ซุปเปอร์กาแฟ เข้มจริง ตัวจริงของคุณ
ขวัญไทยทั่วล่าทุกทิศ ขวัญชีวิตขวัญกมลชนสยาม เฉลิมพระชนมพรรษาวันฟ้างาม ถวายความจงรักสุดภักดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า นายวิรัต วชิระรัตนวงศ์บริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัด
ชมภาพช้านะครับ ยกที่แล้วแม่นี่แม่ถ้าโดนหนักเลยยุ่งนะครับ และช็อตนี้ครับบินขึ้นไปตีครับโดนจับข้างล่างก็หงายสิครับ มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ขอเชิญร่วมเชียร์การแข่งขันเซปักตะกร้อชิงแชมป์ประเทศไทยวีโก้คัพ 2007 จัดโดย Toyota Hilux Vigo วันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ถึงวันที่ 2 ธันวาคม จะเริ่มตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาในยิมเนเซียม 3 มหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมาก แข่งขัน 2 ประเภทรุ่นนักเรียนไม่เกิน 19 ปีและก็ประชาชนทั่วไปหาตัวแทนภาค รุ่นละ 3 ทีมเข้าชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยเกียรติยศ พระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์พร้อมรถกระบะไฮลักซ์วีโก้เอ็กซ์ตร้าแคปขับเคลื่อน 2 ล้อและรางวัลเงินสด 200,000 บาทนะครับนี่เป็นข่าวดีสำหรับ เซปักตะกร้อเชิญไปชมและไปเชียร์กันครับ ยกสุดท้ายครับ ใครจะครองตำแหน่งโอ้โห ไล่ ต้องไล่เป็นการใหญ่เลยครับว่ากันอย่างนั้นเฉลิมเดช ใครเป็นแชมป์มวยรอบมาราธอนเงินล้านครับจบยกนี้จะทราบ เงินรางวัล 300,000 รองชนะเลิศเงินสด 200,000 ครับ ยังขยับขยับอยู่ครับเฉลิมเดช โอ้โหโดนซ้ายของสราวุธ มวยจากชุมพรนะครับเฉลิมเดชขยับ ไม่แรงครับ ไม่มีจังหวะ ไม่มีจังหวะก็ไม่เอาครับสราวุธ แม่เตะไปโดน ปิดซะแล้ว เอ้ามีหมัดแจม นี่เป็นยกที่9ของทั้งคู่ครับ คู่ชิงชนะเลิศมวยรอบ มาราธอนเงินล้าน ศึกไก่ย่าง5ดาว เสี่ยงหมัดแล้วครับเฉลิมเดช โอ้โหเกือบไปครับแกว่งแล้วครับสราวุธโดนแกว่งแล้วครับ โดนมาซ้ายเอ้า เอาแล้วครับ โอ้โหกิ๊กสุดท้ายครับ กิ๊กสุดท้ายเฉลิมเดช โอ้โห อะไรจะเกิดขึ้นครับ แกว่งเลยครับสราวุธลูกบอลใหญ่ โอ้โอ้ เอา โอ้โหดูครับ ยกสุดท้าย โดนของหนักสลาวุธ ไปถอยรับมาก โอ้ซ้ายยาวซ้ายยาว เอาแล้วสิครับ ไม่ทราบว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้ ไม่เอาแล้วครับ หมดยกพอดี
พลตรีธีระไกรพานนท์มอบความไว้วางใจให้เสียเงาวิรัตวัชระรัตนวงศ์และโปรโมเตอร์เฉพาะกิจณัฐเดชวัชระรัตนวงศ์เปิดบันทึกประวัติศาสตร์วงการมวย10 คู่เอก10 คู่ชิงแชมป์ศึกวันสถาปนาลุมพินีเกลอไกรเปิดหัวมูตู่หนองบอเล็กชิงแชมป์ว่างมินิฟลายเวทประเทศไทยกับฟ้ารุ่งเรืองขุนพลจิ๋วป้องกันแชมป์ไลท์ฟลายเวทลุมพินีรุ่งเพชรรักเกียรติป้องกันแชมป์แบนตัมเวทลุมพินีเพชรบุญชูพงศิริป้องกันแชมป์ฟลายเวทประเทศไทยนรสิงห์3A ป้องกันแชมป์ซุปเปอร์ฟลายเวทลุมพินีฉัตรชัยสเก็ตดาวป้องกันแชมป์เฟเธอร์เวทลุมพินีน้องโอแสนชัยต่อน้ำหนักป้องกันแชมป์ซุปเปอร์เฟเธอร์เวทลุมพินีโอโรโนพันศักดิ์ป้องกันแชมป์ซุปเปอร์แบนตัมเวทลุมพินีเดชนรงค์ศรีพัฒนาเล็กชิงแชมป์ว่างไลท์ฟลายเวทประเทศไทยเลียมเพชรปิดท้ายชิงแชมป์ว่างมินิฟลายเวทลุมพินีวันเฮงต่อน้ำหนักน้องแนนเฉลิมฉลอง51 ปีเวทีลุมพินี10 คู่เอก10 คู่ชิงแชมป์ศึกวันสถาปนาลุมพินีเกลือไกลศุกร์ที่7 ธันวาคมนี้เวทีลุมพินี
ได้เวลาลูกหลานพิสูจน์ผลงาน มาร่วมกันเป็นกำลังใจให้ผมในวันที่ 7 ธันวาคมนี้กันนะครับ
ชมภาพช้านะครับ ยกที่9ของคู่ชิงชนะเลิศดูนะครับเฉลิมเดชขยับขยับ เข้าไปครับ เปิดทางด้วยหมัดก่อนนะครับแล้วตามด้วยแข้งซ้าย เราจะพักอีกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาดูใครคือแชมป์
ซุปเปอร์กาแฟฟรี3ซองทุกถุงตั้งแต่วันนี้ถึง31ธันวาคมศกนี้หรือจนกว่าสินค้าจะหมด ซุปเปอร์กาแฟเข้มจริงตัวจริงของคุณ
ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับฝนตกก็กางร่ม หนาวก็ใส่เสื้อเมื่อเป็นหวัดทิฟฟี่ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เดี๋ยวไหนวะ เดียวทรนงเกี่ยวไวเกี่ยวสะอาดทุกสภาพนาเสียหายน้อยเดียวทรนงจากไทยเสียงยนต์การเกษตรเราทำทุกสิ่งเพื่อเกษตรกรไทย
ยาแก้ไอตราอาปาเช่เป็นยาแผนโบราณจากสมุนไพร ยาแก้ไอตราอาปาเช่ช่วยขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ ยาแก้ไอตราอาปาเช่
ท่านผู้ชมครับ คู่ชิงชนะเลิศของมวยรอบเงินล้านมาราธอนไก่ย่าง5ดาวกรรมการชูมือให้นักมวย ฝ่ายแดงนะครับเฉลิมเดชอินฟินิตี้ คว้าแชมป์มวยรอบเงินล้านไก่ย่าง5ดาวมาราธอน ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านพลเอกธีรเดชโคชรัตน์ ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก คาดเข็มขัดเลยนะครับพร้อมทั้งมอบถ้วยของพระท่านพลเอกเปรมติณสุรานนท์ร่วมกับพลตรีชายคำวงศา คุณอดิเรกศรีประทักษ์จาก เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดคุณพงษ์วิเศษไพฑูรย์ในเครือเจริญโภคภัณฑ์แล้วก็มอบเงินนะครับมอบเงินรางวัลชนะเลิศ รับไปอีก 300,000 บาทนะครับทางเฉลิมเดช อินฟินิตี้ แล้วก็รองชนะเลิศเข้าไปเลยครับรองชนะเลิศสราวุธลูกบ้านใหญ่รับอีก 200,000 บาทนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ ผู้ที่จะมอบรางวัลเชิญเลยสกินเดียวมโนประวิทย์มาเลยครับ ท่านผู้ชมครับ รายการมวยวันนี้นัดพิเศษนะครับในศึกมวยรอบมาราธอนไก่ย่าง5ดาวเงินล้านของเจริญโภคภัณฑ์วันนี้นะครับช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดที่ราบ 11 มาถึง3 ชั่วโมงครึ่งวันนี้ก็จบลงโดยสมบูรณ์นะครับวันนี้แชมป์ก็โอเลดงกระทิงแดงยิมแล้วก็แชมป์มวยรอบไก่ย่าง5ดาวเงินล้านก็ได้แก่เฉลิมเดชอินฟินิตี้แล้วก็รองชนะเลิศนะครับสราวุธลูกบ้านใหญ่วันนี้ลาแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ